แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชม เรามีอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะ ถ้าฟังเนี่ยคือน่าตกใจเลยเพราะว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้รับเหมือน forward mail เข้ามา
อืม
ว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่นะทางด้านของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาจจะเกิดภัยที่เรียกว่าก่อการร้าย
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยใครที่ได้ยินก็รู้สึกหวาดกลัวแล้วนะดิฉันเองก็ยังหวาดกลัวเลยนะ
ตกใจ ตกใจค่ะ
ว่า เอ๊ะประเทศไทยจะมีก่อการร้ายเกิดขึ้นเหรอทำไมชาวญี่ปุ่นมีการ forward mail แบบนี้แล้วมีการบอกให้ระวังคือมันเป็นข่าวจากสำนักข่าวของญี่ปุ่นนะนะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ล่าสุดเลยค่ะทางด้านของตำรวจนะทางด้านของรองโฆษกตำรวจเนี่ยออกมาชี้แจงในกรณีตรงนี้จากกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นที่เขามีการแจ้งเตือนพลเมืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถึงภัยก่อการร้ายนะคะเขาก็ได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีตรงนี้ว่ายังไม่มีสิ่งใดหรือยังไม่มีการยืนยันชี้ชัดว่าจะมีการก่อการร้ายเขาบอกว่าไม่มีนะตอนนี้ยังไม่มี
อืม
ซึ่งมีการประสานงานกับหน่วยงานด้านการข่าวที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอย่างใกล้ชิดไปแล้วทางด้านของพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็เลยได้มอบหมายให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยมาจัดการรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆมาดูแลตรงนี้และลงไปกำกับและดูแลในการปฏิบัติเพื่อป้องกันเหตุให้เฝ้าระวังมีการสืบสวนหาข่าวพร้อมกับเพิ่มมาตรการในการดูแลความปลอดภัยของบุคคลและสถานที่สำคัญสำคัญพร้อมกับเพิ่มความเข้มของการตรวจบุคคลไม่ว่าจะเป็นเข้าออกของประเทศหรือกลุ่มบุคคลที่มีรายชื่อเฝ้าระวังและยังมีการประสานข้อมูลข่าวสารต่างๆกับประเทศสมาชิกขององค์การตำรวจสากลด้วยเพื่อเป็นการป้องกันเหตุตรงนี้
อืม
คือเขาออกมาปฏิเสธทางด้านของสำนักงานตำรวจนะนะแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจเหมือนยังมีความลังเลอยู่เหมือนกันแต่ป้องกันเอาไว้ดีกว่า
ค่ะ อืม
เผื่ออาจจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ตอนนี้ยังยืนยันอยู่ว่าไม่มีนะคะท่านยังบอกอีกค่ะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลความปลอดภัยของบุคคลและสถานที่สำคัญตอนนี้เนี่ยมีการปฏิบัติและดำเนินการด้านข่าวไปตามวงรอบๆปกติคือมีการอัปเดตข่าวต่างๆตลอดซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมีการเฝ้าระวังในการหาข่าวนะคะแล้วก็รอดูผู้คนที่เข้าออกอย่างเข้มงวดด้วยทั้งนี้เขาก็ยังบอกอีกว่าหากพบเบาะแสหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องตรงนี้สามารถแจ้งไปยัง
ค่ะ
call center สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้หมายเลขโทรศัพท์ก็คือหนึ่งเก้าหนึ่ง สามตัวเท่านั้นก็คือกดไปเลยนะแต่นี้ต้องบอกว่าบางทีโทรไม่ติดนะเพราะมันมีพวกก่อกวน
อืม ค่ะ อืม อื
โทรไปเล่นๆไงหนึ่งเก้าหนึ่ง
ม อย่าทำนะ
แจ้งเล่น
เออ
จะตีมือให้หักเลย
ไม่ดี ๆ อย่าทำ
นะ ตรงนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ใครที่ได้ยินข่าวนะ เอาข่าวจริงๆนะ ไม่เอาแบบข่าวเท็จหรือว่า
อืม
fake news นะ แล้วโทรไปก่อกวนนะ เราจะได้ช่วยกันเพื่อหยุดปัญหาตรงนี้ เผื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆ ตาม forward mail ของชาวญี่ปุ่นที่เขาได้ forward ผ่านๆกันมา มันอาจจะเป็นเรื่องจริง หรืออาจจะไม่จริงก็ได้ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกมาบอกพวกเรานะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันว่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ
หรืออะไรก็ตาม
อืม
ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองก่อนละ อันดับแรกเลย
ค่ะ
น่ากลัวนะ
ระมัดระวัง ใช่
ทำไมนอกประเทศหรือว่าประเทศญี่ปุ่นเขาถึงออกมาเตือนเรา ตรงนี้มันน่าคิดเหมือนกัน
อืม ก็เดี๋ยวเราต้องรอว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ
ว่า อืม
ในการอัปเดตครั้งนี้
WeRnews ข่าวในมือคุณ